สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ สกอตเอ็กซ์ตร้าแคร์ น้ำชาเขียวญี่ปุ่นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวโออิชิกรีนที
และช่วงที่ 4 สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เอาละครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านในห้องส่งนะครับ รวมทั้งน้องพลและน้องกิ๊ฟนะครับ และตอนนี้คะแนนนั้นก็อยู่ในมือพี่ยงและพี่ไฮายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่ศรีครับทุกวันจันทร์ก็จะมีนักสู้ชีวิตของเรานำเรื่องราวของเขามาฝากที่ธนาคารชีวิตของเราอย่างที่พี่ศรีเคยบอกไว้
ครับ ครับ
นะครับแล้ววันนี้ในธนาคารชีวิตของเราก็จะมอบดอกเบี้ยส่วนหนึ่ง
ครับ
ให้กับผู้เข้าแข่งขันเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นแต่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านยังตัดสินใจได้นะครับว่าเราจะโหวตให้ใครเพราะตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้นั่นก็คือหมายความว่าคนที่ท่านรักจะได้เดินทางต่อไปนะครับผม
ค่ะถ้าชื่นชอบคุณปุ้มกดหมายเลข
ครับ
29 ชื่นชอบคุณตั๊กกดหมายเลข 30 แล้วก็ส่งมาที่ 4777888 ค่ะ
เอาละครับ ได้เวลานับถอยหลังพร้อมกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ เปิดครับ และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับคือนะฮะพี่ปักรับไปก่อนเลย 10,000 บา
10,000 บาท
ท
ล้อมพัดตึ้งเลยได้เลย
เอาละฮะและสำหรับสาวสวยของเรานะครับได้เงินรางวัลปลอบใจไปก่อนเลยครับ 5,000 บา
5,000 บาท
ท เอาละฮะก็เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยนะครับและขอขอบคุณน้องกิ๊ฟน้องผลครับขอบคุณมากครับ
ช่วงคนหน้าตาดีมีคำคม
ครับ
เพเป็นพระนยะเป็นตุ๊ดค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ก็อยากให้ลูกรู้ว่า ถึงลูกจะผิดกับแม่ยังไง แม่ก็ให้อภัยไม่ทำงานเลี้ยงแม่แม่เลี้ยงเองก็ให้เขากลับมา
ปู่กับย่านี่จะสอนผมเสมอว่าคุณพ่อคุณแม่นี่อยากเรียนหนังสือมากแต่ว่าไม่มีเงินเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยอยากจะทำแทนความฝันของคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าอยากจะเรียนหนังสือแต่ว่าไม่มีโอกาสผมก็เลยต้องเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือ
เธอมองที่ฉันไม่เหมือนเวลาที่มองเขา เธอมองที่เขาเหมือนรู้ใจกันมานาน แต่เธอมันฟ้องว่าเขาเป็นคนที่เธอฝันและฉันก็เป็นเธอ